สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พาชมร้าน ทำขนมโรตีนะคะ ขายอยู่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ นี่นะคะ
ได้เลยค่ะ ใครหักนะ เองวางก่อนก็ได้ อ่ะ วางเลย
นี่นะคะพาชมการทำนะคะ โรตีหอมกรอบค่ะ หวานค่ะ นี่นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ รอลูกค้าค่ะ
เอาโรตีหน่อย สามอัน
มีเจ้าของหมดเลยป้า
อ้าวหัว
ใช่
นึกว่ามีเจ้าของ
โอ้โหทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทันเดี๋ยวทำทันค่อยมาใหม่
ครับครับ
นี่นะคะ
โดนขโมยแย่งไปก่อน
ลูกค้ายืนรอค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอานำมาพักไว้นี่นะคะ
พักให้น้ำมันมันหยดก่อน
พักไว้ให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วถึงจะใส่ห่อนะคะ
นี่มันแบบธรรมดา
นี่นะคะ แล้วมีแบบใส่กล้วยด้วยใช่ไหมคะ
มีใส่ไข่ใส่กล้วยยังไม่ได้ทำ
อันนี้เดี๋ยวจะให้ชมนี่นะคะ มีนี่ด้วยนะคะ QR code นะคะ นี่ ป้ายนะคะ มีช็อกโกแลตนะคะ ใส่ไข่18 บาท ใส่ไข่ใส่กล้วย25 บาท ใส่ไข่ข้าวโพด25 บาท ธรรมดาก็อันละ8 บาทค่ะ
คนละครึ่งยังไม่มาเลยมาวันที่ 1นู่น
โรตีใส่ไข่ค่ะ
กี่บาทเนี่ย อัน18 บาทครับผม
18 บาท
ใช่ครับผม
โรตีใส่ไข่ค่ะ
อันนี้ใส่ไข่ครับ เออ
มีธรรมดาไหมคะ
นี่ครับ
กรอบหวานหอมค่ะ
ประมาณ 50 แผ่นทั้งหมดเลยป่ะ <laughs> อ๋อ3 แผ่นก็พอ เนี่ย
เขาอะ ไม่ถึงเหรอ อะไรจ้า หวานทั้งคู่เลยค่ะ
โรตีใส่กล้วยค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
นี่ไข่กล้วย
น้ำตาลนมต้องมา เนินเรื่องอะไรวะเรื่องว่าเรื่องอะไร คนที่อยากรู้แล้วจากไปเนี่ย ตอนที่3 บาทนะคะสองอย่าง ถูกไหม 80 บาทจ้า 80 มันแพงทีก็ไม่ได้เอามาเยอะนะพี่เอาของ คือมาจากตรงนี้แหละ แล้วจะมาทำไม เหี้ยอะไรวะ พี่คะ 33 บาทใช่ไหมคะธรรมดาหนึ่งโอเคนั้นเอาเลยนะคะ
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่น้ำมัน มีเขาดับไฟ
ยกไปเลยยกไปใส่นมเลย พี่เขาไปตัดต่อเอง
เดี๋ยวเมาส์แป๊บนึงกินส้มตำก่อนโทรเมาส์พี่เก่งคิดซี่รถเก่งอะ
นี่นะคะ โรตีเจ้าเดียวในตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ขายประจำทุกเย็นใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ค่ะ
3268 คนช่วยมาแล้ว
ค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้โฟนโฟนฟรีสไตล์ด้วยค่ะ
ลูกเพจมาแวะชิมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ชวนลูกเพจมาแวะชิมด้วยนะ
ค่ะ